ครับนี่คือตามคำตำข้าวเม่าครับแบบโบราณครับ นี่ครับรสชาติมันสิหอมครับบ่คือสีเด้อครับ ของแท้ครับนี่ครับโบราณแท้
ต้องหมักไป อีกตัวก็ซองที่ตีตาย
ครับแล้วก็เทใส่กระด้งครับแล้วก็สิฟัด
อืม พัดอยู่อันนี้
สิได้ความหอม บ่ต้องมาใส่กะทิบ่ต้องมาใส่หยังครับนี่ล่ะแซ่บสุดครับนี่ ฟัดแล้วกำใส่ปากเลยครับหอมหวาน ต้องใส่น้ำตาลใส่กะทิ หรือเอาไปนึ่งยากครับ นี่คือวิถีชีวิตชาวบ้านสมัยโบราณเราครับเนี่ยยังมีอยู่นะครับเด้อ
อืมเป็นความดีต้องต้องเดือน
นี่ครับ มุมใส่ปากได้เลยครับนี่